เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เรื่องของเรื่องนะ มันเริ่มจากทีมงานของเรานะ
ค่ะ
ทีมงานของเจาะลึกทั่วไทยนี่แหละเข้าไปส่องใน
อืม
Shopee
อ๋อช้อปปิ้งบ่อยละสิ
เข้าไปส่องใน Shopee ด้วยสอง agenda
ค่ะ
agenda ที่หนึ่งส่วนตัวส่วนตัวเป็นรสนิยม
เออช็อปอ่าช้อปปิ้งไง
อย่าง agenda ที่สองก็คือบางครั้งเรามักจะเจอประเด็นข่าวดีๆในใน Shopee
เออ อืม
ก็ตลาดออนไลน์นี่แหละ
ใช่เป็นตลาดใหญ่นะ
ใช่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 
ขายของทุกประเภททุกรูปแบบ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ปรากฏว่าในวันสองวันที่ผ่านมาไอ้ทีมงานของเราก็เข้าไปส่องๆเข้าไปเอ่อเข้าไปทัวร์
เออไปทัวร์ใน Shopee แล้วก็งงอ่ะ
เข้าไปทัวร์ ใน Shopee
งงกับข้อความบางประการของ
ใน Shopee
Shopee
ปรากฏว่าพอทัวร์ไปถึงร้านค้าออนไลน์ที่มีชื่อว่า Dmox Store
Dmox Store
ปรากฏว่าร้านค้าที่ชื่อ Dmox Store ถูก Shopee สั่งแบนสั่งปิดมีข้อความขึ้นจอเลยนะ
ใช่ค่ะ สั้นๆน่ะ
มีข้อความขึ้นจอว่า
Dmox Store ถูกแบนจาก Shopee เนื่องด้วยเหตุผลทางการเมือง ทางเราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนช่องทางการสั่งซื้อสินค้า กรุณาติดตามเร็วๆนี้ไปไปหาตลาดใหม่
แล้วก็งงๆ เอ๊ะไปเช็คไปเช็คมา Dmox Store
เหตุผลทางการเมือง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งนะอย่างแรกหนึ่ง
อืม
Dmox Store นะของใคร
อืม
อย่างที่สอง Shopee แบนด้วยเหตุผลทางการเมืองมันแปลว่าอะไร
อันแรกก่อนอยากรู้ไหมของใคร อืม
เช็คไปเช็คมาเป็นของ
เป็นการจำหน่ายสินค้าแล้วก็ของที่ระลึกของคณะก้าวหน้า
คณะก้าวหน้าของของธนาธรเนี่ยนะ
อืม คณะก้าวหน้า
เกิดอะไรขึ้นดังนั้นเราจะไปกันที่
เราก็จะไปกันที่คุณช่อพรรณิกาวานิชค่ะ จากคณะก้าวหน้าเหมือนกันมาอธิบายอะไรอย่างไรว่าไปขายของในแอปนี้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณช่อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์คุณดนัย
ครับครับคุณช่อเล่าที่มาของร้านค้าออนไลน์ที่ชื่อ Dmox Store ให้ฟังสักนิดสิครับเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มามันเป็นอย่างไรครับเชิญฮะ
ค่ะ คือถ้าย้อนกลับไปนิดนึงสั้นๆนะคะ ว่าคุณดนัยคุณอมรรัตน์น่าจะจำได้ว่าตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะขายสินค้าออนไลน์
ครับ
อ๋อใช่ใช่เคยประกาศไว้
แล้วก็ไม่สามารถ
อืม
ค่ะ แล้วก็ไม่สามารถทำได้นะคะ
ค่ะ
ก็ด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆ กกต.ไม่อนุญาตนะคะ แล้วก็ความยุ่งยากวุ่นวายต่างๆ ในตอนที่เป็นพรรคการเมือง เมื่อ
คือ
ค่ะ
ยุบพรรคไปแล้วเนี่ย เราก็ยังมีความตั้งใจเดิมว่าการทำงานการเมืองเราต้องการระดมทุน
เออ ต้องมีเงินอืม
เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นทุนหาใช่ เพราะว่า
ครับ
ไม่ไม่อยากจะให้เป็นเงินของใครคนใดคนหนึ่ง ก็ยัง
ครับ
ค่ะ
ยังอยากสร้างการมีส่วนร่วมความเป็นเจ้าของจากประชาชนเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็เลยคิดว่าอ่ะตอนนี้ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองแล้ว เพราะฉะนั้นการขายสินค้าระดมทุนสินค้าที่ระลึกต่างๆเนี่ยน่าจะทำได้ง่ายง่ายง่ายขึ้นไม่มีอะไร
ครับ ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นกลุ่มปกติคนก็ทุกคนก็ขายของได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ตัดสินใจว่าทำทีนี้ก็เนื่องจากตอนนี้มันไม่ไม่จำเป็นต้องมีเว็บออนไลน์อะไรเป็นของตัวเองนะคะ การขายออนไลน์ก็ขายตามเนี่ย
ครับ
Shopee Lazada เนี่ยมัน
ครับ
มันทำได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นก็
ครับ
เราก็เลยมอบหมายให้ บริษัทส้มจี๊ดซึ่งเป็นบริษัทของคณะก้าวหน้าอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าเราทำด้านการส่งเสริมธุรกิจชุมชน
ครับ
Social Enterprise อะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะงานหลักของ
ครับ
ค่ะ
บริษัทส้มจี๊ดที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คือส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
งานรองก็คือรับผิดชอบในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ขายของที่ระลึกเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า
ครับ
Demox Store เนี่ยเป็นร้านของส้มจี๊ด Enterprise
ครับ
อืม
ค่ะซึ่งเป็นบริษัทที่คณะก้าวหน้าตั้งขึ้นว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ขายมาช่วงแรกก็ขายดิบขายดีนะคะไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับ
อืม
อ่าตั้งแต่อายุพรรคใหม่ๆก็เราก็ไปเปิดไอ้ตัว Demox Store นี้เนี่ย
ครับ
ก็ตั้งใจว่าขายทั้งของที่ระลึกแล้วก็ของที่เป็นสินค้าของเครือข่าย
ครับ
ไปสนับสนุนธุรกิจชุมชนอะไรต่างๆก็จะเอาของเข้ามาขายในช่องทางนี้ด้วยนี่ก็คือแผนที่
ครับ
วางเอาไว้นะไม่ได้จะขายเฉพาะสินค้าที่ระลึก
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าโดนโดน Shopee เนี่ย
Shopee อืม
สั่งแบน
เรียกว่าอะไรดีตอนแรกไม่ได้บล็อกนะคะแต่ว่าเตือนมาว่า
เตือน
ตอนแรกการขายเสื้อของเราเนี่ยก็ใช้ช่อเองเนี่ยนะคะก็เป็นเรียกว่าอะไรดีนางแบบนะคะในการใส่เสื้อแล้วก็
อ๋อพรีเซนต์
มีอ่าเวลา Shopee มันก็จะมีรูปลงใช่ไหมคะมันก็จะ
ใช่
ค่ะ
เป็นรูปเสื้อเนี่ยช่อใส่เนี่ยนะคะก็
อ่า
Shopee บอกว่าไม่ได้เป็นเหมือนกับเป็นนักการเมืองอะไรเงี้ยนะคะทาง
เอา
ทางร้านก็ก็ทางร้าน Demox Store ก็พยายามที่จะประนีประนอมก็ว่าอ่ะไม่เป็นไรเอารูปลงนะคะไม่ไม่ไม่ได้เป็นรูปของแกนนำ
ครับ
ของคณะก้าวหน้าก็
อืม
ครับ
พยายามประนีประนอมต่อมาก็โดนอีกนะคะบอกว่าตัว description คำอธิบายของสินค้าเนี่ย
อืม
เรียกว่าเป็นการเมืองเกินไป
เอา
เป็นอ่าก็อีกอีกครั้งหนึ่งเขาก็
อ้าว
ฮะ
แก้ทาง Demox Store ก็พยายามที่จะ
ครับ
ก็ด้วยความอยากขายของเนาะก็พยายามแก้ซึ่งจริงๆซึ่งจริงๆเราก็คุยกันแล้วนะคะว่าเอ๊ะคุยกับทางบริษัทส้มจี๊ดเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องยอมนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่ามันไม่น่าจะผิดกฎหมายนะการการเอาหน้าพรรณิกาไปใส่เสื้อแล้วอยู่ใน
ครับก็ยอมอ่ะ อ่า ครับ
Shopee มันไม่น่าผิดกฎหมายหรือเปล่าทำไมเราถึงทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ครับ
แต่ก็ก็บริษัทเขาก็อยากจะขายของเนาะเขาก็บอกว่าถ้าอะไรที่เขาพอจะประนีประนอมได้เขาก็ประนีประนอม
ครับ
แล้วก็แต่พอที่อ่าล่าสุดเนี่ยก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือเอ่อขายสินค้าที่ก็เป็นเซ็ตที่ชื่อว่า Urban Camping นะคะก็คือ
ครับ
ชุดเรียกว่าอะไรดีชุดปิกนิกแคมปิ้งในเมืองนะคะพูดง่ายๆก็เป็นอุปกรณ์ไปชุม
โอ้
ชุดไปม็อบอ่ะอืม
ไปชุมนุมอ่าก็คือ
ชุดไปม็อบอ่า
อะไรอะ
ชุดไปม็อบ
ชุดไป
แก้ว
มีทุกอย่างเลย
ม็อบอ่า
น้ำ
อืม
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเสื้ออุปกรณ์ที่จะไปไปร่วมชุมนุม
อ่า อืม
อ่าซึ่งก็ขายกันเป็นการทั่วไปนะก็ปรากฏว่า
อืม
Shopee ก็ไม่ยอมอีกนะคะแล้วก็ล่าสุดก็เลยบล็อก
ฮะ
Demox Store ไป ซึ่งก็เลยคุยกับทางบริษัทส้มจี๊ดว่า โอเค ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงไม่ไม่สามารถที่จะขายในช่องทางนี้ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเราก็ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะคะเราก็
ครับครับ
เราว่าเราก็ประนีประนอมมาเยอะ
อืม
แล้วก็กลับมาสู่หลักการที่แท้จริงว่า เอ๊ะ ตกลงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนี้ไม่สามารถขายออนไลน์ ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้จริงๆหรือนะคะ นี่ก็เป็นเป็นคำถามของเรา
ครับ
แต่ว่าก็
ครับ
ก็อย่างที่ทราบกันในข่าวว่าตอนนี้ก็ตัว Demox Store เนี่ยก็ก็ต้องปิดไป แล้วเราก็คงต้องหาช่องทางที่เป็น
ครับ
ช่องทางของเราเองในการขายอะค่ะ
ครับครับย้อนนิดนึงคุณช่อย้อนนิดหนึ่ง ครั้งแรกเขาบอกว่าเอานักการเมืองมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไม่ได้
ค่ะ
ครั้งที่สองเขาบอกว่าคำอธิบายสินค้าของคนมันล่อแหลม
อืม
มันส่อการเมืองมากไปอยากจะยกตัวอย่างสักนิดไหมครับว่าคำอธิบายสินค้าอย่างไรที่ทำให้
ใช่
Shopee เขาไม่สบายใจอย่างรุนแรงเช่นอะไรบ้าง
มันร่อแหลมมันร่อแหลมยังไงคะ
เช่นอะไรบ้างฮะ
อืม จริงๆก็ไม่ได้เป็นการไปหาเสียงใน Shopee เนี่ยมันก็คงทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะมัน
ห้า
อืม
มันเป็นการขายของ แต่ว่าแน่นอนในเมื่อสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นโลสินค้าที่เป็นโลโก้อนาคตใหม่ แล้วถูกขีดค่า
ห้า ห้า
พูดง่ายๆก็คือของพรรคมันถูกยุบโดยกระทันหันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยมีอยู่เยอะ
ครับ
เราก็แก้ปัญหาว่าเอ๊ะเราทำยังไงให้สินค้านี้มันยังขายออกไปได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ไปสกรีนทับ
โอ้สกรีนทับเป็น
สกรีนทับ
อ๋อทับ
กากบาทเลย
อ่าเป็น
อืม
อ่าโอเค
กากบาทถ้าถ้าถ้าเคยเห็นอาจจะเคยเห็นผ่านๆตาอยู่ว่าอ่าก็สกรีนกากบาทไปนะคะแล้ว
ทับอนาคตใหม่ออกอืม
ห้า
ก็เราก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นเสื้อแล้วก็สินค้ารุ่นฆ่าไม่ตาย
อืม
อ๋อ
อาจจะฆ่าใช้คำว่าขอ
อืม
อืม
ไข่ไม้โทสระอานะฆ่า
อืม
ค่ะ
ข้าพเจ้าฆ่าไม่ตายอย่างเงี้ยนะคะว่า
อืม
เอ่ออนาคตใหม่เนี่ยยังยังมีชีวิตอยู่ได้เสมอทำนองนี้นะคะก็
โอ้ห้า
ค่ะ
เป็นกิมมิคในการในการในการที่จะ
ในการขายอ่า
โปรโมทอะโปรโมท
พูดถึง
โอเค
อยากขายเสื้ออืม
ใช่อะไรแบบนี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะไม่ไม่ได้เป็นใช่
ผลที่ตามมา
<laughs> ก็เลยโดนกล่าวหาว่าเป็นการเมืองเกินไปนะคะประมาณ
ห้า
อ๋อ
อืม
แต่ไม่ได้มีการไปถึงขั้นไปหาสงหาเสียงหรือว่าประกาศนโยบายอะไรนะ
ครับ
Shopee คงจะเป็นมิติใหม่ทางการเมือง
ครับครับ ครับ
เป็นโปรโมท
ครับ
เกินไปเราคงไม่ทำ
สินค้ามากกว่าตัว product
ครับ
อะไรแบบนั้น
ใช่ไหมอืม
ครับ ถามจริงคุณช่อมีโอกาสไปเสนอหน้าใน Shopee ได้กี่เดือนฮะก่อนถูกแบนเนี่ย
อืมจริงๆก็หลายเดือนเหมือนกันนะคะขายอยู่หลายเดือนหลายเดือนค่ะตั้งแต่ยุบพรรคใหม่ๆก็ไปเปิดก็ยัง
หลายเดือนนะ อืม อืม อืม
จำแน่นอนไม่ได้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงอย่างที่บอกว่าเรามอบหมายให้บริษัทส้มจี๊ดแต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็สี่ห้าเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ่ะ มาสี่ห้าเดือนอย่างนี้เนาะขายดีไหมในช่วงที่ผ่านมาขาย
ขายดีค่ะขายดีขายดีขายดี
ขายดีนะ โอ้ไอ้ที่ขายได้ดีที่สุดเลยเนี่ยสินค้าการเมืองบน Shopee ที่ขายได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือ item ไหนก็คือหมวดไหนฮะ
เป็นเสื้อค่ะเสื้อเนี่ยจะ
เสื้อเสื้อ
อืม
ขายดี
ยืดเนี่ยฮะ
เสื้อยืดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสื้อยืดหลากหลายรูปแบบ เสื้อกระเป๋าอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่า
กระเป๋าขายดีไหมคะ
กระเป๋าก็ใช้ได้ค่ะแต่ว่าถ้าขายดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเสื้อนะคะแล้วก็
อืม เสื้อยืดอืม
เสื้อเนี่ยมันตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่แล้วว่า
ค่ะ
คนต้องการเยอะนะคะแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอดพอมาเป็นก้าวหน้าเนี่ยก็
อืม
ก็ยังเป็นเสื้อที่ขายดีอยู่นะล่าสุดก็จะไม่ได้มีแต่เป็นของอนาคตใหม่เดิมแล้วก็จะเป็นของสินค้าที่เป็นของคณะก้าวหน้าด้วย
อืม ครับ
อืม
ครับทีนี้ทีนี้อืมเอ่อสถานีต่อไปของของของ Dimock Store เนี่ยก็คือที่ไหนฮะ
ก็เป็นเว็บไซต์นะคะ
ฮะ
เราก็ทำเว็บไซต์อยู่แล้วนะคณะก้าวหน้ามีเว็บไซต์อยู่แล้วแล้วก็เดิมเนี่ยตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเราได้ได้จัดเตรียมแพลตฟอร์มนะไปดูจากพรรคการเมืองของยุโรปอเมริกาต่างๆว่าเขาก็มีขายของที่ระลึกอะไรในเว็บไซต์อย่างจริงจังนะคะ
อ๋อฮะ ฮะ อืม
เดโมแครตหรือริพับลิกันของอเมริกาเนี่ยถ้าไปดูเว็บเขาก็ขายของจริงจังมาก
อ๋อฮะ
เราก็เตรียมไอ้แพลตฟอร์มแบบนั้นไว้ทีนี้
อ๋อ
พอตอนอนาคตใหม่แล้วโดนห้ามไม่ให้ขายเนี่ยไอ้ไอ้ตัวแพลตฟอร์มนี้ก็เลยต้องยกเลิกไปพอกลับมาเป็นคณะก้าวหน้าเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ในอย่างที่บอกคุณคุณดนัยกับคุณวรรัตน์ว่าในตอนแรกเราคิดว่ามันไม่จำเป็นละที่เราจะต้องมีเว็บใช่ไหมคะเพราะว่าไปขายในแพลตฟอร์มที่มันมีคนเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันง่ายกว่า
ครับ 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 ครับ
ไม่ต้องมาจัดการเองนะคะแต่ว่า
โอเค
ในเมื่อทำไม่ได้ก็คงต้องกลับมาที่เว็บไซต์ของเราก็ไม่ได้
ครับ โอเค ครับ
อืม
มีปัญหาอะไรค่ะ
เปิดบ้านของตัวเองไปอืม
ครับ จะจะจะขึ้นได้เมื่อไหร่ครับไอไอ
ใช่
เว็บไซต์
แพลตฟอร์มบนบนเว็บไซต์ที่จะขายของอะนะฮะจะ
ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่า
อืมอืม
ของขายมันไม่ใช่ว่าโอ้เราเราต้องการ
ครับ
ขายของเป็นจริงเป็นจังอะไรแต่ว่าแน่นอนส่วนหนึ่งของของการขายของเนี่ยมันก็คือการรณรงค์
ครับ ครับ
สร้างการรับรู้ทางการเมืองอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้มันขัดช่วงไปคนก็ต้องการด้วยนะคะเพราะทุกคนก็อยากได้เสื้อได้แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมไปในตัวไปในตัวอืม ห้า ห้า ห้า
ค่ะ
ก็คิดว่าเร็วที่สุดนะคะภายในเดือน ตุลาคมไม่เกินพฤศจิกายน
โอเค
อ๋อจะพร้อมหมด
ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย
ครับ
เอ๊ะ เรามอง e-market ตลาดอื่นๆไหม
ค่ะ
Shopee ไม่ได้มองตลาดอื่นๆไหมคะ
ก็เข้าใจว่าถ้า Shopee ไม่ได้เนี่ยอย่างอื่นก็
คงยาก คงยากใช่ไหม
ยังไงก็ตามยังไงก็ตามนะคะเราคงต้อง
โอเค
ครับ
ต้องตั้งคำถามเอาไว้ให้กับสังคมเหมือนกันให้ช่วยกันคิดว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนี่มัน
ครับ
มีความผิดตรงไหนนะคะเป็นความเป็นความคับข้องใจของเราตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่คิดว่าพ้นจากพรรคการเมืองแล้ว
อืม
โอเค
เป็นกลุ่มธรรมดาจะขายได้ก็ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะทั้งทั้งที่การเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคนเนาะแล้วก็จนถึงตอนนี้ความตื่นตัวทางการเมืองสูงมันก็สังคมมันน่าจะไปข้างหน้ามากกว่านี้ได้แหละ
ครับ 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 โอเค โอเค ก็ผิดตรงที่คุณช่อเอาหน้าตัวเองไปพรีเซนเตอร์สินค้าไง
อืม
ก็ลบหน้าตัวเองออกไปแล้วนะคะก็ยังขายไม่ได้อยู่ดี
กลายเป็นสินค้าการเมืองไปเลยอืม
เอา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 ต่อสู้ต่อไปคุณช่อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะขอบคุณนะคะคุณช่อพรรณิกาวานิชนะคะ
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งในแกนนำคณะก้าวหน้า อืม มีพรรคอื่นไปขายของแบบนี้ไหมเนี่ยอยากรู้ หรือคณะการเมืองอื่น
สังเกตภาษากายของของของคุณช่อ
ๆ อืม
นาทีนี้ไหม
ทำไมคะ
ดูดู
ซอฟต์ลง หรือยังไง
ใช่ครับ
อืม